สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณ ห้าห้าห้า นะครับผมเป็นอิรักสีน้ำเงินนะครับผมที่ฝั่งซ้ายบนนี้นะฮะ และฝั่งขวาบนนะครับคุณ Collective เป็นอเมริกาสีเขียวนะฮะ อ่า <coughs> อ่าส่วนส่วนทีมงานฝั่งล่างนะครับคุณ Slowly อิรักสีส้มนะฮะ แล้วก็คุณ Toretto X อเมริกาสีม่วงนะฮะ อ่า ส่วนตรงนี้ในช่องแชทนี่ก็รู้สึกว่าจะคุยกันเรื่องแบ่งฝั่งนะฮะ ว่าเป็น อ่า ซ้ายขวาหรือว่าบนล่างนะฮะ แต่ว่า ตานี้เนี่ยเขาก็แบ่งเป็นบนล่างนะฮะ ตามปกตินะครับ ซึ่งเป็น map ที่มีชื่อว่า Heck Freezes Over นะฮะ เป็น map ที่ อ่า อยู่ในการแข่งขันของ ซี เอ็น ซี Net ในเวอร์ชันปัจจุบันนี้นะ อ่า ในซีซั่นปัจจุบันนี้นะฮะ อ่า เป็นเวอร์ชัน สองสอง นะครับ ผู้เล่น ผู้เล่น สี่ คนนะทั้งหมด แต่ว่าต้นตำรับของ map นี้เนี่ย จริงๆมันจะเป็น map สำหรับผู้เล่น แปด คนนะ อ่า แต่พอดีว่ามันเป็น map ที่คนเขานิยมมากนะครับ แล้วฝั่งสีน้ำเงินก็พับ เอ็ม ซี วี แล้วนะ ส่วนสีเขียวก็ยังไม่มีอะไรนะ โอเค ฝั่งสีน้ำเงินพับลงมาอย่างนี้ก็น่าจะมากลางอัดหน้าบ้านฝั่งสีม่วงเลยหรือเปล่าครับเนี่ย เออ แต่ว่าตรงนี้มีพลอยนะ เขาน่าจะมาขยายฐานตรงนี้ละมั้งเดานะ โอเค ใช่จริงๆด้วยครับ เรียบร้อย อ่า แล้วนี่ โอ้โห สีฟ้าอะไรครับเนี่ย Innocent Mate Innocent Mate นี่เป็นผู้สังเกตการณ์นะครับ เป็น Spectator นะฮะ โอเค สำหรับเกมนี้ก็ อืม ผมจำไม่ได้นะว่าใครเป็นหัวหน้าห้องนะ ใครเป็นเจ้าของห้อง น่าจะเป็นคุณ ห้าห้าห้า ฝั่งสีน้ำเงินนี่แหละมั้ง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่อนุญาตให้ผมเข้ามาสังเกตการณ์และก็ถ่ายทำได้นะฮะ โอเค แล้วตรงนี้ฝั่งสีเขียวส่ง Rocketeer มายิงโรงไฟฟ้าก่อน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่านะ น่าจะไม่แตกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินออกมาตรงนี้เอามาเหยียบไม้อีก โดยยังไงครับ สีม่วงเข้าไหมครับ ยังนะ มาดูลาดเราเฉยๆนะครับ แล้วก็เจอ โอ้ เขาขยายฐานจริงๆด้วยนะ เก็บพลอยอย่างสบายใจเลยนะ เจอไรโน่วิ่งมาสามคัน ยังไงกริซลี่ก็สู้ไม่ไหวอยู่แล้วฮะ กริซลี่แตกหนึ่ง ไรโน่ก็แตกหนึ่งนะ แตกสองสิ ผมพูดผิดนะฮะ อืม เรียบร้อยครับ รถถัง รถถังของฝั่งโซเวียตเนี่ย จริงๆใช้คำว่ารถถังก็ไม่เชิง ก็ไม่ใช่ ต้อง ต้องพูดว่ายานเกราะของฝั่งโซเวียตทั้งหมดเลยนะ เป็น อ่า ยานเกราะที่มีประสิทธิแบบทุยประสิทธิภาพสูงนะครับ ยิงแรงแล้วก็อึดนะฮะ เลือดเยอะเกราะเยอะนะครับ อ่า แต่ว่าของฝั่งพันธมิตรเนี่ยจะถูก อ่า เอาใหม่ ซึ่งฝั่งโซเวียตเนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะ ขออภัยนะครับ แบบ ช่วงนี้เป็นเบลอๆนะฮะ อ่ารถถังยานเกราะของฝั่งโซเวียตเนี่ยจะได้รับฉายาว่าเป็นเหล็กนะฮะแต่ว่าของฝั่งพันธมิตรเนี่ยเขาจะเรียกว่าพลาพลาสติกนะ <laughs> เพราะเพราะว่ารถถังอ่ายานเกราะของฝั่งพันธมิตรเนี่ยจะมีแต่ยานเกราะที่แบบ เลือดน้อยเกราะน้อยนะฮะแต่ว่าโจมตีก็ก็แรงอยู่นะฮะอย่างปีซึมหรือว่ามิราจนะฮะ นั่นแหละฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับรถถังของฝั่งโซเวียตแล้วมัน มันตายง่ายกว่านะมันแตกง่ายกว่านะครับของฝั่งพันธมิตรเขาก็เลยเรียกว่ารถถังพลาสติกนะฮะ นั่นแหละครับ โอเคส่วนฝั่งนี้ก็โอ้โหเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบสุขนะฮะ และ map นี้เนี่ยก็เป็น map ที่ไม่ค่อยจะเป็นมิตรสำหรับสุขภาพสายตาสักเท่าไหร่นะ ตรงนี้สีเขียวมาแล้วโอ้สีส้มส่ง Flak มาช่วยเพื่อนได้ทันยิงร่วงไปแล้วนะ โอเคฝั่งสีม่วงนี่มี ไอ วี อยู่นะเนี่ยจังหวะนี้ แต่จังหวะนี้สีน้ำเงินเอาเสียรถกับแร่ไปแล้วหนึ่งคันนะครับจะเสียคันที่สองไหมไม่เสียนะ เพราะเจอไรโน่สี่คันเอาห้าคันแล้วนะจังหวะนี้แล้วบนนี้ไม่มีอะไร โอเคได้อยู่นะครับอ่ามี sentry gun งอกขึ้นมาจากพื้นช่วยนะอ่ามาช่วยทำ damage ให้กับอ่าไรโน่นะ แล้วก็ขายทิ้งนะครับผม <laughs> โอเคมาดูทีมงานฝั่งขวากันนะครับอ่ามีการกระตุกเล็กน้อยนะฮะสงสัยช่วงนี้สัญญาณเน็ตจะไม่ค่อยดีนะครับ ยังไงครับสี สีเขียวสร้างธัญญาแล้วนะ unit คอมมานโดของฝ่ายพันธมิตรนะฮะ ตรงนี้ จี ไอ ตั้งป้อมลงมาเลยนะเอ้ยลงมาแล้วก็ตั้งป้อมตั้งกระสอบทรายเลยนะครับส่วนสีส้มก็กลางฐานใหญ่แล้วตรงนี้ฝั่งสีม่วง มี Harrier แล้วนะ เฮริ Harrier นี่ก็เป็น unit ที่ ถือว่าสำคัญนะสำหรับกองทัพพันธมิตรนะครับสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะช่วยทำ damage นำร่องไปก่อนนะครับก่อนที่รถถังจะเข้าปะทะนะแต่ว่าเมื่อกี้มันหลบได้นะ <laughs> ตรงนี้เอาแล้วยังไงครับสีเขียวโอ้สีส้มไหลเข้ามาแล้วครับเอาสีเขียวมีมิราจแล้วเอาแตกไปแล้ว นะครับอือหือ แล้วอ๋อมิราจยังอยู่นะครับแล้วรถเก็บแร่ของสีเขียวจะแตกไหมครับเนี่ยอู้หนีไปได้ทันฮะ ยังไงครับบึมเอา ฮะสีน้ำเงินไปแล้วเหรอครับ ยังไงครับสีน้ำเงินโอ้โหโอ้โหเจอรถถัง Rocketeer เจอ Harrier ไม่น่าจะไหวนะฮะคิดว่าตัวเองไม่ไหวก็เลยชิงออกก่อนนะครับแล้วตอนนี้เหลือแค่สีเขียวนะครับสีเขียวกองทัพสีเขียวก็ผม ผมไม่เห็นแล้วนะเห็นแค่ จี ไอ กับ Rocketeer นะฮะน่าจะไม่ไหวนะครับดูทรงแล้ว เพราะฝั่ง Slowly นี่เงินเงินเยอะมากนะครับตั้ง เจ็ดพัน กว่าแล้วเขาเล่นโซเวียตด้วยแล้วเขาไม่ปั๊ม unit เพิ่มเลยเหรอ คือกลับไปว่าอ่ะยังไง ยังไงไงเพื่อนก็มาช่วยอยู่แล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องปั๊มเพิ่มเนี่ยไงมามาจริงๆด้วยนะครับคุณ Toretto X นะฮะ ตรงนี้ยังไงครับ Killbox ขึ้นมาก็แทบไม่ได้ทำอะไรนะครับ Mirage แตกไปแล้วต่อไปก็ฐานใหญ่แน่นอนนะ แต่จริงๆฐานใหญ่หรือว่า ลานก่อสร้างเนี่ย เป็นสิ่งก่อสร้างที่ยังไม่จำเป็นที่จะต้องทำลายทิ้งก็ได้นะเอ้ามีการ drop เจตรงนี้ด้วยนะฝั่งสีเขียว เพราะสิ่งก่อสร้างที่สำคัญสำหรับเกมนี้นะครับก็คือ โรงประกอบรถถังนะ หรือโรงงานสงครามนะครับ War Factory นะสำคัญสุดเลยนะครับอันนี้เรียบร้อยครับฝั่งสีเขียวยอมแพ้ไปแล้วนะ โอเคครับชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ Slowly สีส้มกับคุณ Toretto X ฝั่งสีม่วงนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอได้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ